สวัสดีครับ ผมชื่อฐานันดรนำเขตนะครับ ผมเป็นนักธุรกิจ Atomy นะครับนี้อยากจะมาแบ่งปัน เรื่องราวต่างๆนะครับของบริษัท Atomy นะครับ ทั้งแผนรายได้นะเดี๋ยวเรามา ศึกษาร่วมกันนะครับ ตำแหน่งที่1นะครับเห็นไหมครับ Sales Representative นะครับเรามียอดสะสมที่ 10,000 PV นะครับ เราต้องมีซ้ายนะครับ 300,000 PV ขวา 300,000 PV เราจะได้5 point 5 point นะครับเราจะมีรายได้ต่อวันอยู่ที่750 บาทต่อวัน ตำแหน่งที่2 Agent นะครับมียอดสะสมคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 300,000 PV ซ้าย 300,000 ขวา 300,000 เรามีเท่าไหร่ครับ15 point 15 point เราจะมีรายได้ต่อวันครับ 2,250 บาท ตำแหน่งที่3นะครับ Special Agent นะครับมียอดสะสมเท่าไหร่ครับ 700,000 PV 700,000 PV แบ่งเป็นซ้าย 700,000 PV ขวา 700,000 PV เรามี30 point เราจะมีรายได้ต่อวันนะครับ 4,500 บาทต่อวันนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ Dealership เรามี คะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 1,500,000 PV นะครับนี่ฮะซ้าย 1.5 ล้าน ขวา 1.5 ล้าน เราจะมี60 point เป็นเงิน 9,000 บาทต่อวันนะครับ ต่อไป Exclusive Distributor นะครับเรามีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 2,400,000 PV ซ้าย 6 ล้าน ขวา 6 ล้านเป็น อยู่ที่150 point นะครับเป็นเงินต่อวันนะครับ 22,500 บาทต่อวันนะครับ และถ้าเรามีซ้าย 20 ล้าน ขวา 20 ล้าน เราจะมี รายได้ต่อวันนะครับ 37,500 บาท โดยที่เรามี250 point แต่ถ้าเรามี ซ้าย 50 ล้าน ขวา 50 ล้าน เรามี300 point นะครับ เราจะมีรายได้ต่อวันนะครับโดยประมาณ 45,000 บาทต่อวันนะครับสุดยอดไหมครับ อันนี้อธิบายแบบนะครับเห็นไหม อีกทีหนึ่งนะครับตำแหน่งที่คุยมาเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับขอถามทุกคนนะครับถ้าวันนี้เรามีคะแนนสะสมอยู่ที่ 201,500 PV นะครับนี่คือคะแนนส่วนตัวนะครับแล้วเรามีซ้าย ฝั่งซ้ายของเรามี 760,920 PV แต่ฝั่งขวา ของเรานะครับ ไม่มีซัก PV ทุกคนคิดว่าจะมีรายได้เข้ามาไหมครับเดือนนี้ ติ๊กตอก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 แปง ไม่มีนะครับเพราะบริษัทจะนับให้รายได้ของเราตามขาอ่อนของเราเห็นไหมครับ เอาโอเคครับต่อไปนะครับใครสงสัยถามมาได้เลย ต่อไปนะครับรายได้ข้อที่2และข้อที่3ผมจะอธิบายพร้อมกันนะครับ รายได้ข้อที่2คืออะไรครับ Sales Master 20% 3 One Time Bonus วันนี้นะครับเรามีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 700,000 PV เราจะขึ้นตำแหน่ง Sales Master 10% All Sale นะครับ ซ้าย2.5 ล้านขวา2.5 ล้านนะครับ1ถึง15เราจะมีรายได้ 15,000 บาท เหมือนกันครับขึ้นหลังของเดือนคือ16ถึงสิ้นเดือนเราจะมีรายได้ 15,000 บาทโดยที่เราต้องมีซ้าย2.5 ล้านขวา2.5 ล้านนะครับ แล้วก็คือ one time bonus นะครับ one time bonus ก็จะมี บำรุงหน้า6ขั้นตอนกับ4ขั้นตอนทำสปาเองที่หน้านะครับให้ฟรีนะครับ ต่อไปนะครับ Diamond Master 5% All Sale โดยที่เราต้องมี 1,500,000 PV นะครับ และเราต้องมี Sales Master 4 คนที่เราสร้างเขาขึ้นมานะครับแบ่งเป็นซ้าย2ขวา2 1ถึง15เราจะได้ 28,000 บาท16ถึงสิ้นเดือนเหมือนกัน 28,000 บาทโดยประมาณนะครับแล้วก็ One Time Bonus อยู่ที่6ขั้นตอนและ4ขั้นตอนดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็โน้ตบุ๊กราคา 20,000 กว่าบาทฟรี1เครื่อง ต่อไปนะครับคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ 2,400,000 PV เราจะขึ้นตำแหน่ง Sharon Rose Master 2% All Sale จากทั่วโลกนะครับ ยิ่ง Sharon Rose Master เยอะเท่าไหร่เรายิ่งมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เราต้องมี Diamond Master 4 คนซ้าย2ขวา2 1ถึง15 70,000 บาท16ถึงสิ้นเดือน 70,000 บาท One Time Bonus นะครับนี่ไปเที่ยวครับอาเซียนนะครับอยากไปเที่ยวประเทศไหนเลือกเอานะครับ4วัน3คืน2ใบพร้อมกับเงินสดไปช้อปปิ้ง 50,000 บาทนะครับ ถ้าชอบไม่พอนะครับ ก็ ขยันเพิ่มนะครับผมว่าพอทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับ Star Master 2 ล้าน4นะครับ โดยที่เราเป็น Star Master เราจะมี 1% 1.2% All Sale จากทั่วโลกนะครับ Sharon Master 4 คนซ้าย2ขวา2 1ถึง15 200,000 16ถึงสิ้นเดือน 200,000 One Time Bonus ไปเที่ยวทีนี้ อาเซียน4วัน3คืน4ใบเงินสด 300,000 บาทนะครับตำแหน่งต่อไป Royal Master นะครับ คะแนนสะสมส่วนตัว2ล้าน4 Star Master 4 คนซ้าย2ขวา2 1ถึง15 500,000 16ถึงสิ้นเดือน 500,000 เป็น1ล้าน One Time Bonus รอบนี้สุดยอดมากครับไปเที่ยวยุโรป11วัน10คืน4ใบ เอาเงินไปช้อปปิ้ง1,500,000 บาทนะครับวงเงินเครดิตอีก 50,000 ค่าเช่ารถยนต์ขนาดเล็ก อีก 30,000 บาทต่อเดือนนะครับเอาไปซื้อเบนซ์เลยนะครับ ต่อไป Crown Master 0.5% All Sale นะครับ คะแนนส่วนตัว2ล้าน4นะครับ Royal Master 4 คนนะครับ ซ้าย 2 ขวา 2 1ถึง15 1 ล้าน 16ถึงสิ้นเดือน 1 ล้านโดยประมาณนะครับ ยังไม่พอครับ ไปเที่ยวยุโรปอีก 11 วัน 10 คืน 4 ใบ เงินสดอีก 10 ล้านบาทนะครับช้อปปิ้งกระจายเลยงานนี้ วงเงินเครดิตอีก 150,000 บาท ค่าเช่ารถยนต์นะครับ อีก 2 ล้านบาท โอ้โห สุดยอดนะครับ ให้มากจริงๆนะครับ ตำแหน่งต่อไปครับ Imperial Master 0.3% All Sale จากทั่วโลก โดยที่เราต้องมี Crown Master 4 คน รายได้แล้วครับ แตนแตนแตนไม่บอกครับ เพราะยังไม่มีใครขึ้นนะครับ ประเทศไทยมีแน่นอนนะครับ เพราะคนไทยเก่งมากนะครับ คนไทยสุดยอดมากนะครับ แต่เรามาดู one time bonus นะครับ สุดยอดตรงนี้ครับ ไปเที่ยวยุโรปอีก 11 วัน 10 คืน 4 ใบนะครับ พาคนที่เรารักไปนะครับ พาพ่อพาแม่พาภรรยานะครับ เงินสดอีก 30 ล้านบาทนะครับ โอ้ทีนี้ช้อปปิ้งให้เต็มที่นะครับ ไม่หมดไม่ต้องกลับนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ มีวงเงินเครดิตอีก 300,000นะครับ แต่แต้นค่าเช่ารถหรูอีก2,500,000พร้อมคนขับ 25,000 บาท ยังไม่พอครับ ห้องทำงานอีก 80,000 เลขาอีก 50,000 โอ้โห สุดยอดนะครับ อ่ะ ต่อไปรายได้ข้อที่ 4 นะครับ Center Group นะครับ เดือนละ 2 ครั้ง ค่าธรรมเนียมศูนย์การเรียนรู้ 6% ของ PV จากสมาชิกที่อยู่ภายใต้ศูนย์ของท่าน โดยจะถูกคำนวณโดยระบบ Atomy ออกเป็นค่าธรรมเนียม และจ่ายให้ศูนย์เรียนรู้เดือนละ 2 ครั้ง โดยจะจ่ายในอีก 7 วันหลังรอบการคำนวณ 1-15 และ 16 ถึงวันสุดท้ายของเดือน หลักการคำนวณง่ายๆนะครับ 1 PV เท่ากับ 1 วอนเกาหลีต่อบาทนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนโดยประมาณ ยกตัวอย่างเช่น สมมติศูนย์มีสมาชิก 1,000 คน มียอด 150 ล้าน PV คูณด้วย 6% เท่ากับ 9 ล้าน คูณด้วย 0.0305 เท่ากับ 274,500 บาทนะครับ โอ้โห เยอะมากครับทุกคนครับ สุดยอดธุรกิจ Atomy ให้มากจริงๆนะครับ Atomy จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้ไงนะครับ แค่ข้อหนึ่งก็สะดุ้งโหยงเลยนะครับ บริษัทปันผล 70% ให้กับสมาชิกมากที่สุดในโลกนะครับ 70% ให้เยอะมากนะครับ 2 สินค้าเป็นอุปโภคบริโภคนะครับ สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าอะไรจะอยู่ได้ไม่อยู่ได้นะครับ มันอยู่ที่ว่ามันสำคัญในชีวิตไหมนะครับ สินค้าทุกตัวเราได้ใช้สำคัญแน่นอนครับ 3 สินค้าระดับพรีเมียม ราคาโรงงาน สินค้าระดับพรีเมียมครับ คนหาเช้ากินค่ำสามารถซื้อได้นะครับ 4 สมาชิกซื้อซ้ำ 90% สินค้านะครับ ใครซื้อเราครั้งแรกก็ซื้อได้ครับแต่ครั้งที่2เขาจะซื้อไม่ซื้อน่ะมันอยู่ที่ว่าสินค้าเราดีไหมและราคาสามารถซื้อได้หรือเปล่า 5. เทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกนะครับ ไม่มีใครแข่งกับเราได้นะครับถ้าเขาจะแข่งกับเราเขาต้องใช้เงินทุนมหาศาลมากเพื่อที่จะแข่งคุณภาพสูงราคาไม่แพงต่อไปนะครับ Atomy ระบบเครือข่ายช่วย เราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 1. Atomy จะมีการอบรมรายวันไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับหรือ One Day Seminar นะครับ 2. Atomy จะมี 2 วัน 1 คืน Successful College นะครับ 3. Atomy เว็บไซต์วิดีโอ ยุคนี้ง่ายครับทุกอย่างออนไลน์ให้เราสามารถหาข้อมูลได้ง่ายๆเหมือนที่ผมกำลังทำให้อยู่ตรงนี้นะครับ 4. หลักสูตรการเรียนการสอนของศูนย์ นะครับมาดูคนที่ประสบความสำเร็จจากประเทศเกาหลีนะครับแม่บ้านธรรมดาครับ ปีที่1นะครับมีรายได้ 100,000 ปีที่2 300,000 ปีที่3 1 ล้านปีที่4มากกว่า2ล้านต่อเดือน ในจำนวนสมาชิก Atomy นะครับ 70% มีรายได้มากกว่า 50,000 30% นะครับมีรายได้น้อยกว่า 5-6 หมื่นอันนี้แบบคนขี้เกียจนะครับ เคล็ดลับความสำเร็จครับ3เดือนแรกมุ่งมั่นทำอย่างแบบสู้ตายครับทำแบบไม่มีเหตุผลสู้ๆครับ ถ้าเราทำไม่เต็มที่ครับ แม้แค่ อาหารสักอย่างเราก็ทำไม่ได้หรอกครับถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะทำให้มันอร่อยจริงๆนะครับ เขียนรายชื่อแนะนำสัก200คนนะครับไม่คาดการเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าคัดสรร30คนที่มีความมุ่งมั่น นะครับ ต่อไปนะครับมาดูดร.ลีซังเงียนนะครับทำธุรกิจขายตรงมา17ปีไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย นะครับแต่มาทำ Atomy นะครับปีแรก 250,000 ปีที่2 500,000 ปีที่3 700,000 ปีที่4 2 ล้าน ปัจจุบันอัปเดตล่าสุดอยู่ที่12ล้านบาทต่อเดือนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ Atomy เป็นสินค้าที่ทุกคนต้องใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งสามารถแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักได้ง่าย Atomy นะครับ สมัครฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น 2 ไม่ต้องรักษายอดรายเดือน 3 ยอดขายแปรงสีฟันนะครับ1ล้านชิ้นต่อเดือนเยอะมากนะครับ เครื่องสำอางบำรุงผิวหน้า6ขั้นตอนยอดขาย1ล้านชุดต่อปียอดขาย อันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีนะครับไม่ กับอันดับหนึ่งได้ไงครับถูก ไม่แพงนะครับผมใช้แล้วดีมากๆนะครับ การประสบความสำเร็จเพียง3ขั้นตอนครับ1ลองใช้ดู2ฟังรายละเอียด3ลองทำดู นะฮะใช้ดีบอกต่อสินค้าถูกเพื่อนเราอยากใช้อยู่แล้วครับ ทีเนี้ยมาดูนะครับว่า ประเทศไทยเรานะ มีระบบมีทีมงานเยอะมีหลายสายงานนะครับของเราอยู่ระบบ One Vision System ระบบสู่ความสำเร็จนะครับ เอาง่ายๆครับวันนี้ถ้าเรามี1คน เราศึกษาเราเรียนรู้นะครับ พอเราเข้าใจเราก็บอกเพื่อนเรานะครับหาคนที่จริงๆที่เขา อยากประสบความสำเร็จจริงๆกับเรานะครับหามา4คน4คนพอเขาเป็นเขาเก่งเขาก็ทำแบบเรานะครับเดือนที่2เราจะมี ทีมงานทั้งหมด16คน เดือนที่3นะครับ16คนทำเหมือนกันช่วยเหลือคน4คนสอนคน4คนให้เก่งให้เป็น เดือนที่3จะมี64เห็นไหมสุดยอดไหมครับเดือนที่4จะมี256คนเยอะแบบไวมากเดือนที่5 1,024 คนเดือนที่6เราจะมีทีมงานภายใต้นะครับ 4,096 คน นะครับเราจะมีรายได้ขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 45,000 บาทหรือ 1,170,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยประมาณนะครับ คติพจน์บริษัท yes ยึดมั่นในจิตวิญญาณบริหารวิสัยทัศน์ยืนหยัดด้วยศรัทธาบริการอย่างนอบน้อมสู้ๆสู้ๆใครสงสัยตรงไหนถามมาได้เลยนะครับแม้ว่าเราจะอยู่สายงานคนละสายงานหรือว่าทีมงานคนละทีมงานผมพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกๆคนครับ ทำด้วยกันสำเร็จด้วยกันครับวันนี้ผมฐานันดรนามเขตจากธุรกิจ Atomy ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ